ขา้าพันธิโมนธรรมภาพก็ขอ,ขอร,รวบรวมคำสอนหลวงปู่สอนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งหลวงปู่สิมพุทธาจารย์พยญาณจิตาจารย์รู้เป็นอาจารย์ของอรตมาเมานะเป็นสุดท้ายของของการแสดงธรรมแล้วกันเนาะโยมอย่าต้องเบื่อนะเอาไปคิดเนะเาะรอให้เป็นกำลังใจเพราะรู้อารมณ์รู้อารมณ์ของการบูรณะเนาะมันต้องเหนื่อย คนคนตั้งต้งตนกรรมการเหนื่อยเหนื่ยนยอยการกระทบกระทั่งหน่วยจอวาจา,าแดกดันเหนื่อยจอวาจาการแสดงความเห็นต้องได้รับผลของการตอบต้อยังไม่คิดถึงมีบุคคลมากมายที่จะต้องมากระทบกระทั่งทั้งคนดีและคนชั่วเนาะมากมายอยู่ในวงการนี่แหละพวกเรากันเองนี่แหละมามีแนวทางเอาประโยชน์เห็นผลประโยชน์ทั้ง มาเอาประโยชน์ท้งโลกทางธรรมไม่เอาประโยชน์ท้งโลกทางธรรมมาระมาเลกมันแล้ว,มา,ลวมาเว้นกิเลสเสียสละแรงกายวาจาก็มีมากช่วงรอยต่อตังนี้คณะกรรมการคณะสตาทั้งหลายคิดตัวเองเนาะเราจะมาต่อบุญหรือจะมาต่อบาปถ้าได้บุญนะมหาศาลในบาปก็นั้นแล้วโอ้จี โวยนะโยกโหยตั้งใจดีๆเนาะถ้าเราจะเกื้อกูลพระพุทธศาสนานะตั้งใจเลยทุกบาททุกสตังทุกกำลังใจที่เราบำเพ็ญไม่ว่าจะเป็นประการใดก็ตามของครูบาอาจารย์ใดก็ตามเพื่อพระพุทธศาสนาเราจะต่อไม่ว่าจะจะบำรุงพัะส์ส์ไม่จะบาปภูรณนะ จดีย์ปฏิสังขรณ์ทั้งหลายไม่ว่าะจะรักษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการใดก็ตามเราจะขอทำทุกประการเพื่อกเกือ้อกูลพ,พ,พ,พระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปมีครูบาอาจารย์ร่วมหนึ่งท่านสอนนธรรมาภาพว่าแค่นี้แหละอนุภาพมากมายมหาศาลเหมือนเราได้ก็ทำบำเพ็ญแล้วต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนถวายทานนั้นแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วนะข้อคิดอันนี้ได้จากหลวงปู่เปรื่องปัญญาบันโตท่านบอกว่าอย่าไปดูถูกนะพระบางรูปท่านเรียนอย่าไปถูกที่บินทาบ,บาทตามตลาดนะเราใส่บุญใส่บ่ายก็คิดถึงอย่างน,นี้แหละได้บุญเท่ากับได้บุญกับ ได้เกือบเทียบเท่ากับตำบลแก่พระอราหันต์แก่องค์จำเดจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาพูดเลยไปหน่อยเนาะพูดขยายความไปนิดนึงอ่าอันนี้ท่านสอนแค่นั้นแหละแล้วเราก็ขยายความไปไหนอ่าอันนี้เอาของหลวงปู่สิมนะท่านเขียนไว้ในหนังสือเราจมาพาก็ไปติดไว้ที่ป้ายนะเราเราเราซ่อมมาห้าปีแล้วก็ยังไม่เสร็จทักทีขอ้อป,ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง ที่นี่อาตมาภาพว่าโอ้โหคณะบักการต้องดูเดือนตาที่วัดอาตมาเยอะเจดีย์อาตมาสูงแค่สิบแปดเมตรพื้นที่โดยปริมาตรมันทวนประมาณสิบแปดเมตรแต่มหาเจดีย์นี่โอ้โหเป็นกิโลหรือเปล่าโอ้โหสูงเก้าสิบ่านท่านมงท่านลังซีมันบอกว่าสูงเท่าไหร่เก้าสิบสี่เมตรอาตมายี่สิบเมตรที่นี่ 94เมตรปริมาณพลส่วนใหญ่ก็แผ่มาเนาะเท่ากับมันดกนะ่น่าจะ50เมตรขึ้นแหลนะอาตมาว่าเนาะโอ้โห,โหปัจจัยผลค่าเริ่มต้น100ร้ล้านบาทเนาะโอ้โอาตมาบรุรณะนะเจดีย์อาตมาส18เมตรสันฐาน6 68เมตรมีปริมาณรลอีกประมาณ ทั้งหมดประมาณสักสิบสองเมตรยอดสิบแปดปริมาณพลตัวเจโอ,อง์จะดีประมาณแปดเส้นมูลค่าการก่อสร้างยี่สิบล้านสิบแปดล้านตอนนี้บุรณะไปแล้วสิบเอ็ดล้านอ้าประมาณทั้งหมดงบประมาณสิบเอ็ดล้านตอนนี้ใช้ประมาณเกือบเกือบสิบล้านแล้วนี่บุรณะนายกองนี้ต้องห้าสิบคือหรือเปล่า ยอมเอ้ยของเห็นใจเลยว่าหากเงินยุคนี้นะอาตมาภาพาันเลย,อยเออนาหนาๆก็นหนๆแล้ตอนแรกเขาเั็นนิมนต์บอกว่ามาร่วมเจรุทธมนต์ตอนหลังมามีใบนินกกาบีการนิมนต์มาอีกใบหนึ่งบอกว่าให้มาแสดงธรรมด้วยอาตมาภาพาปกติก็ไม่ใช่คนแสดงธรรมเก่งการอะไรน,นั้นหนาโน่นนี่มพูดไป,ไปไปตามเรื่องตามราวอะไรก็ไม่รู้จะเป็นธรรมะสมโตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ปรากฏว่าเห็นใจเนาะหัวอกเดียวกันว่า,างั้นแล้วกันกำลังบุรณะมาให้กําลังใจหมู่คณนนะที่เป็นกรรมการนมประสงค์องค์เจ้าเนาะนงคณะกรรมการครุหัดทั้งหลายเนาะอย่าได้ยอ้ออย่าอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยทำความดีเนาะด้วยความตั้งใจน,ะนี้แหละพลังใจพลังใจเมื่อสําเร็จอืมหา,าศาลมากย่อ เป็นอะไรที่ไม่อาจบรรยายได้เนาะเป็นอนุภาพที่ยิ่งใหญ่อาณาธรรมะอาณาภาพ,ภาพจะเล่าถึงเหตุการณ์ว่าได้เผาได้มีโอกาสเป็นผู้ดําเนินการบุคคลหนึ่งได้ผู้ดำเนินการเผาหลงปู่เนาะแล้วขณะที่เกิดเหตุการเผานี่อุปสรรคมากมายเมื่อสําเร็จประโยชน์โอ้โหวันเดินออกไปจะไปเยี่ยมโยมเกิดปิติ คุมจิตใจของเราเนี่ยโอ้มันดันมันดันเหมือนใจลราลอยเหมือนตัวเบากายเบาจิตเบาปิติมันมหาศาลเราคิดว่าเราได้ถวายความเคารพโดยการถวายพระราชทานเพลิงศพโดยการเผาหลวงปู่สําเร็จแล้วเบื้องต้นโอ้โหตั้งแต่รับภาระมาน่าตาบาสิบสามพรรษาเองโยมหนักมากโยมไม่คิดว่าจะต้องคิดอยู่ว่าถ้าโดนหนัก ล้าคิดจะหนีแล้วปีนั้นก็อดโ,อโดนจริงๆโดนแล้วก็ต้องหันหลังสู้สู้แล้วก็เกินเอินสําเร็จเนาะอาตมาก็เลยได้รับผลกิริยานั้นคือความเบาใจอิ่มใจอย่างหาค่าประมาณไม่ได้ทรงตัวอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงควาอารมณ์นั้นจะหายไปมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะบอกว่าตายแล้วม่เสดาชีวิตเหมือนกันได้พบอนุภาพแห่งความดีตรงนั้น ประมาณนี้ว่าเกิดอารมณ์ประเภทหนึ่งถึงถึงแม่มันดับไปแล้ววตาจะเนาะอย่างไรอย่าง,ง,งว่าเออถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆกูจะดีแน่เลยแต่มันคงไม่มีไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นให้เราได้บ่อยเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุภาพอย่างนี้ถ้าเราไอ้สุดันฟังว่าเราทําบุญถวายจริงจังๆเอาชีวิตเขาแลกด้วยการบรณุณนักปฏิสังคอนด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสหลวงปูท่านรับรู้อานุภาพแห่งความดีที่ท่านสักงอบรมสั่งสอนจงดลบันดาลให้สิทธิอนุเสร็จจงสําเร็จประโยชน์หนางกล่าวากิ้งหลับทำคำสอนมพูดแล้วเลเอาโทรศสุดท้ายไม่กล้าจํามาพูดเนาะก็เลยต้องจดมาอ่านสักนิดทั่นที่อาธมาเป็นคนคัดคําพูดดีลงในคําสอนหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ไว้นิ้วหนังสือวานิ้วเนี่ยแล้วก็รองเดินแต่งป้ายสามสี่แห่งแล้วเวลาเดินก็เห็นทุกวันทุกวันนะเวลาติดไม่น้าวัดนะยมบนวัดก็ติดอีกป้ายหนึ่งเนาะระหว่างกลางทางเดินก็ติดอีกป้ายหนึ่งสามป้ายนะยมเนี่ยคาสอนหลวงปู่ท่านทิ้งไว้ให้คิดเนาะทิ้งไว้ให้พวกเราช่วยกันพิจารณาท่านท่านว่าอย่างนี้นะคัดมายย,ย่อจากหนังสือพุทธ,ธาจารวัต อย่าปล่อยให้วัดเสื่อมโทรมเป็นการไม่สมควรเมื่อไว้สุดวิสัยก็จงบูรณะไว้ในวัดอะมาชาททให้จัดปฏิสังขรณ์ไม่ว่าอารามใดศรัทธาญาติโยมอย่าทิ้งอย่าดูดายเพราะไม่โยม หาผู้ใดทิ้งวัดหาผู้ใหญ่ทิ้งวัดเนาะก็เปรียบเหมือนปล่อยให้เด็กรุ่นหลังตาฟางจริงหรือเปล่าควรรักษาไว้อย่าให้เสื่อมโทรมถนุความลุงไว้ไมิให้เศร้าหมองนะคำพูดสุดท้ายนี่สะเทือนใจมากอนะเปรียบเหมือนว่าเราได้รักษา ตาของปวงชนผู้หันเข้ามาหาแสงสว่างแห่งดวงธรรมจบน่าขออนุภาพอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขออนุภาพแห่งพระธรรมคำสอนขออนุภาพแห่งพระอริยสงส์สาวกจงดนบันดาลให้รักธรรมคำสอน ที่เป็นตัวแทนแห่งองค์พระศาสดาจารย์ยังมีหลักธรรมและวินัยสมบูรณ์จงปกตกรักษาญาติโยมให้สำเร็จประโยชน์มีอนุภาพแห่งคุณค่าแห่งความร่มเย็นดำรงจิตใจให้มีความสุขทุกขณะทุกสติทุกเวลาที่เรามีลมหายใจละเล็กตัวรู้อยู่รู้ใจ นั่นคือสมบัติอันแท้จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝากไว้ให้พวกเราดูแลรักษามันอย่าให้มีมลทินเศร้าหมองก็ขอให้ประสบควาเมเย็นตลอดไปทุกประการเอวังก็มีด้วยพระการะะนี้สา